สวัสดีครับผมศาสนาจารย์ระเบียบส่วนบุญ ปัจจุบัน รับตำแหน่งเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรไทยบำรุงธรรม สังกัดคริสตจักรภาคที่สี่ แห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย ทำงานทำหน้าที่ของการเป็นศิษยาภิบาลมาแล้ว สิบแปด ปี วันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสมาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าให้กับพี่น้องเพื่อนหนุนใจ บรรดาผู้รับใช้หรือพี่น้องที่ติดตามองค์พระเยซูคริสต์มาเป็นเวลานานนะครับเพื่อจะได้ มีข้อมูลในพระวจนะของพระเจ้าใช้ไปในการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายให้สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระองค์วันนี้ผมจะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าในหัวข้อเรื่อง การหว่านและการเก็บเกี่ยว พระวจนะของพระเจ้าในกาลาเทียบทที่หกข้อที่เจ็ดถึงข้อที่สิบได้บันทึกเอาไว้ว่า อย่าหลงเลยท่านจะหลอกลวงพระเจ้าไม่ได้ เพราะว่าผู้ใดหว่านอะไรลงก็จะเกี่ยวเก็บสิ่งนั้น ผู้ที่หว่านในย่านเนื้อหนังของตนก็จะเกี่ยวเก็บความเปื่อยเน่าจากเนื้อหนังนั้นแต่ผู้ที่หว่านในย่านพระวิญญาณก็จะเกี่ยวเก็บชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณนั้น อย่าให้เราไม่ล้าในการทำดีเพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้วเราก็จะเกี่ยวเก็บในเวลาอันสมควรเหตุฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสให้เราทำดีต่อคนทั้งปวงและเฉพาะอย่างยิ่งต่อครอบครัวที่มีความเชื่อ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่ ได้สอนเราเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตในลักษณะของ การหว่านและการเก็บเกี่ยวมีคนกล่าวไว้ว่า ถ้าท่านหว่านความสัตย์ซื่อท่าน ก็จะได้รับความไว้วางใจถ้าท่านหว่านความดีงามท่านก็จะมีความท่านก็จะมีเพื่อนมากมาย ถ้าท่านหว่านความถ่อมใจท่านก็จะได้รับความยิ่งใหญ่ ถ้าท่านหว่านความขยันขันแข็งท่านก็จะได้รับชัยชนะ ถ้าท่านหว่านด้วยการทำงานหนักท่านก็จะประสบความสำเร็จถ้าท่านหว่านการให้อภัยท่านก็จะได้รับการคืนดีถ้าท่านหว่านความอดทนท่านก็จะรับการพัฒนาขึ้นแต่ถ้า เราทั้งหลาย ติดตามพระเยซูคริสต์ได้หว่านสิ่งตรงกันข้ามเช่นถ้าหว่าน ความเห็นแก่ตัวเราก็จะรับความเหงาและความโดดเดี่ยวถ้าเราหว่านความหยิ่งยโส เราก็จะเก็บเกี่ยวความหายนะ จากพระวจนะของพระเจ้าในกาลาเทียบทที่หกข้อที่เจ็ดถึงข้อที่สิบได้สอนเป็นบทเรียนชีวิตของเราทั้งหลายอย่างนี้ว่าสิ่งแรกนะครับความจริงเกี่ยวกับการหว่านและการเกี่ยว หว่านสิ่งใดได้สิ่งนั้น ในกาลาเทียบทที่หกข้อที่เจ็ด มีเมล็ดพันธุ์อยู่สองชนิดที่คนเรามักจะหว่าน ทั้งที่ รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะครับ อย่างแรก มนุษย์ คนเรา มักจะหว่านในย่านของเนื้อหนังของตนในพระวจนะของพระเจ้ากล่าวไว้ว่า ถ้าเราหว่านในย่านเนื้อหนังของตนก็จะเกี่ยวเก็บความเปื่อยเน่าจากเนื้อหนังนั้น หว่านในย่านเนื้อหนัง สิ่งที่เราได้ มีอะไรบ้างนะครับพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่สาม ถ้า ใครก็ตามที่หว่านในย่านของเนื้อหนังเพราะเนื้อหนังไม่ได้ทำให้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรานั้น สูงขึ้นหรือดีขึ้นแต่เนื้อหนังได้ทำให้เรา อ่อนกำลังลง ไม่มีกำลังที่จะกระทำความดี ถ้าถ้าเราดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังมากๆเราจะอ่อนกำลังในเรื่องของฝ่ายจิตวิญญาณไม่มีกำลังที่จะกระทำความดีไม่มีกำลังที่จะอธิษฐานไม่มีกำลังที่จะอ่านพระวจนะของพระเจ้าไม่มีกำลังที่จะไปร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องในคริสตจักรไม่มีกำลังทำความดีใดๆเลย นั่นคือผลของการที่เราดำเนินชีวิตใน ย่านเนื้อหนัง พระบีใช้คำว่าหวานนะครับอันที่สอง ได้เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า มนุษย์เรา ไม่ได้ดีขึ้นตามลำดับแต่มนุษย์เราได้เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าตราบใดที่เราไม่ได้ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณเราไม่ได้ดำเนินชีวิตโดยที่ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าดำรงอยู่ในชีวิตของเรานะครับ พฤติกรรมหรือชีวิตหรือลักษณะนิสัยนั้นๆที่เราทำอย่างสม่ำเสมอมักจะทำให้ชีวิตของเราเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าพระเจ้าจะไม่ได้รับเกียรติจากชีวิตของเราเลยนะครับจะทำให้เรายิ่งเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น อย่างที่สามเมื่อหว่านในย่านของเนื้อหนัง เรากลับกลายเป็นศัตรูกับพระเจ้า โดยปริยายในโรมบทที่สามข้อที่เจ็ด เราเป็นศัตรูกันกับพระเจ้าเพราะ เนื้อหนัง ไม่สามารถที่จะดำรงอยู่คู่วิถีชีวิตกับดำเนินกับพระเจ้าได้ดังนั้นถ้าพี่น้อง ดำเนินชีวิตในย่านเนื้อหนังในกาลาเทียบทที่ห้าก็กล่าวไว้ว่า ผล หรือการงานของของเนื้อหนังนั้น ก็ ไม่ได้ทำให้เราทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยนะครับ ผลของเนื้อหนัง ความโลภการล่วงประเวณีการโสโครกการการลามก ทั้งหลายการกราบไหว้รูปเคารพอะไรพวกนี้นะครับเมื่อเป็นเมื่อเราทำเป็นลักษณะนิสัยก็เป็นเหมือนการหว่านลงไปเรื่อยๆนะครับแล้ว เมล็ดที่พันธุ์ที่สองที่คนเราหว่านก็คือหว่านในย่านของฝ่ายพระวิญญาณอันนี้ส่วนส่วนส่วนใหญ่เราจะ พูดคุยถึงคนที่บังเกิดใหม่แล้วในพระเยซูคริสต์เมื่อเขาหว่านในย่านของฝ่ายวิญญาณได้ชีวิตและสันติสุขได้กำลังในพระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบข้อที่ยี่สิบเก้าพระเจ้าจะเสริมกำลังผู้ที่รอคอยพระองค์ หรือพระเจ้าจะเสริมกำลังผู้ที่แสวงหาพระองค์อธิษฐานกับพระองค์นะครับ ได้กำลัง เรามีกำลังที่จะกระทำดีเรามีกำลังที่จะเชื่อฟังพระเจ้า ได้ความชื่นชมยินดีในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งข้อที่สอง คนที่ประพฤติปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าก็ประสบกับความชื่นชมยินดี ตามพระวจนะนั้น ที่สำคัญนะครับโรมบทที่แปดข้อที่สิบสามได้ทำลายได้ทำลายการของฝ่ายกายถ้าเราดำเนินชีวิตหรือหว่านในย่านของฝ่ายวิญญาณเราก็ได้ทำลายการของฝ่ายกายโดยสิ้นเชิง ที่ เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ก็คือเมื่อเราดำเนินชีวิต หรือหว่านในย่านของฝ่ายวิญญาณเราได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อสิบเจ็ดเราได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าดังนั้น การหว่าน เราจะสังเกตว่า เมื่อถึงเวลาเกี่ยวนั้นต้องมีระยะเวลามีช่วงระยะเวลานะครับนั้น การหว่านกว่าจะได้เก็บเกี่ยวต้องใช้เวลา บางคนถามว่าทำไม คนชั่ว จึงได้ดี เพราะว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่เขากำลังหว่านนะครับ อาจจะใช้เวลาหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีสุดแล้วแต่นะครับ อย่างเช่น พระวจนะพระเจ้าสอนเราว่าในฮาบากุกบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามทุกอย่างกำลังรอคอยเวลาของมันเองนะครับ ก็ เป็นช่วงระยะเวลาที่เรากำลังจะหว่าน และ รอผลที่จะเกิดขึ้น ผลที่ได้รับ ย่อมมากกว่าที่เราหว่าน ไม่ว่าดี หรือร้าย ไม่ว่าทางบวกหรือทางลบเหมือนกับเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งถ้าเราหว่านมันงอกขึ้น ก็จะมีมากกว่าเดิมเป็นหลายเท่าดังนั้นสิ่งที่เราเห็นพระวจนะของพระเจ้าอย่างเช่นในพระธรรมลูกาบทที่ห้าข้อที่หกเปโตรจับปลาได้เป็นจำนวนมากเพราะเขาเชื่อฟัง พระเยซูคริสต์แล้วเขาจับปลาได้ จำนวนมากเลยนะครับนั่นหมายถึงว่า สิ่งที่เขาหว่านไปนะครับย่อม ผลผลที่เขาหว่านย่อมย่อมได้มากนะครับ มาระโกบทที่สิบข้อที่สามสิบในยุคนี้ผู้นั้นจะได้รับผลตอบแทนร้อยเท่า คือบ้านพี่น้องชายหญิงมารดาลูกหรือไร่นาเราเห็นคำสอนของพระเยซูคริสต์ว่าใครก็ตามที่กล้าตัดสินใจติดตามองค์พระเยซูคริสต์กล้าสละญาติพี่น้องบ้านเรือนไร่นาครอบครัวเพื่อจะติดตามพระองค์เขาจะได้รับผล หลายเท่าพระคัมภีร์ใช้คำว่าร้อยเท่านะครับนั้น วันนี้ขอบคุณพระเจ้าขอหนุนใจพี่น้องว่าถ้าเราจะหว่าน ขอให้เรามีกำลังที่จะหว่านในย่านของฝ่ายวิญญาณชีวิตจะแย่ลงหรือดีขึ้นขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราหว่านขอหนุนใจพี่น้องที่ขอหนุนใจพี่น้องในพระคริสต์ที่จะให้เราหว่านในฝ่ายวิญญาณหว่านอย่างสม่ำเสมอ หว่านอย่างต่อเนื่อง หว่านทุกๆวัน หว่านบ่อยๆแล้วเราจะเก็บผล ตามที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ให้กับเรา อย่า นานที ไปโบสถ์ทีนะครับ ให้เราหว่านชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราไว้ อย่างสม่ำเสมอ และก็ อย่าได้ขาดนะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงเตรียมพระพรไว้สำหรับเราทั้งหลายที่หว่านในย่านของฝ่ายวิญญาณวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ